สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นแนวข้อสอบเข้าม หนึ่งนะคะ ข้อที่ สี่สิบสอง นะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของจำนวนตัวประกอบนะคะ แล้วก็เขียนอยู่ในรูปของเลขชี้กำลังนะคะ เป็นพื้นฐานที่จะสอบเข้าม หนึ่งนะคะ เขาบอกว่ากำหนดให้ หนึ่งร้อยสอง นะคะ เท่ากับ เอ หนึ่ง ยกกำลัง เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ สอง ยกกำลัง เอ็ม สอง คูณ เอ สาม นะคะ ยกกำลัง เอ็ม สาม แล้วก็บอกว่าเมื่อ เอ หนึ่ง เนี่ยน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็เรียงลำดับมาเป็น เอ สอง เอ สามแล้วก็บอกว่าต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะคะ โจทย์ก็เลยถามว่า แล้วตัวเนี้ย ถ้าตัวเนี้ยเป็นจำนวนนับนะคะ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม ตรงเนี้ยค่ะ ทั้งหมดบวกกันเลยมีค่าเท่าไหร่ อันนี้พี่อ้อมขอเอาคอมมาออกนิดนึงเนาะ เพราะคอมมามันเกินนะคะ โจทย์ถามหา เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง บวก เอ็ม สาม แล้วก็บวก เอ สาม เข้าไปด้วย ดังนั้นนะคะ อย่างแรกต้องแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยสอง ซะก่อน หนึ่งร้อยสอง เนี่ยมันเป็นเลขคู่ถูกไหมคะ ดังนั้นเลขคู่ในที่นี้ก็คือมีแม่สองแน่ๆ มันคือสองคูณกับห้าสิบเอ็ดนะคะ อันนี้มันคือสองคูณกับห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด เกิดจากอะไรล่ะ ห้าสิบเอ็ด ก็เกิดจากสามคูณกับสิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้นะคะ สิบเจ็ด ก็เป็นจำนวนเฉพาะ ไอ้สองตัวนี้นะคะ ก็เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าเลขแต่ละตัวนะคะ มันจะมีแค่อย่างละหนึ่งเท่านั้น พี่อ้อมก็จับใส่เข้าไปเลยนะคะ ทุกตัวก็ยกกำลังหนึ่งทั้งหมด นั่นหมายความว่า ตอนนี้เราก็ได้สิ่งที่โจทย์ต้องการแล้วนะคะ เราได้อะไรบ้าง อย่างที่บอกเนาะว่า A เนี่ยเขาให้เป็นฐานนะคะ เราเรียงลำดับจากน้อยไปมาก เอ หนึ่ง ก็คือสอง เอ สอง ก็คือสาม เอ สาม ก็คือสิบเจ็ด แล้วก็ทั้ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม นะคะ ทุกตัวเนี่ยเห็นไหมเป็นเลขชี้กำลังเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็คือเลขหนึ่ง โจทย์ก็เลยบอกว่าจงหาว่า เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง บวก เอ็ม สาม แล้วก็บวก เอ สาม เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เอ็ม หนึ่ง นะคะ ก็คือเลขชี้กำลังด้านบน เอ็ม สอง ก็ตัวเดียวกัน เอ็ม สาม ก็ตัวเดียวกัน คราวนี้ เอ สาม เอ สาม ในที่นี้ก็คือเป็นเลขฐานนะคะ ที่มีค่าเยอะที่สุด ดังนั้นมันมีค่าเป็น สิบเจ็ด หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสามละ สามบวกสิบเจ็ด นะคะ ก็มีค่าเป็น ยี่สิบ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายของข้อนี้ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ